มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Android eleven is about.
ข่าวเช้าในวันนี้นะครับผมเอาใจคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Android ละกัน หลายๆคนนะครับคงเคยรู้จักโทรศัพท์มือถือในรุ่นของ Android สิบ ล่าสุดนะครับมี Android สิบเอ็ด เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ถึง สิบสอง ฟีเจอร์เด็ดด้วยกัน มีการเปิดให้อัปเดตแล้วบน Pixel สอง ขึ้นไปนะครับ ผ่านทาง OTA มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่า เปิดตัวมาในช่วงวันและเวลาที่ตรงตามข่าวลือเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับ Android สิบเอ็ด ระบบบริการบนโทรศัพท์มือถือเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของทาง Google แม้หน้าตาโดยรวมจะไม่แตกต่างไปจากเดิมมากนักนะครับ แต่มีการปรับปรุงในเรื่องของการใช้งาน แล้วก็มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยทีเดียวโดยในคราวนี้นะครับมุ่งเน้นไปถึง สาม สิ่งหลักๆ คือการควบคุมความเป็นส่วนตัว และการสื่อสารกับผู้คนครับ ซึ่งในคราวนี้นะนอกจาก Pixel แล้วก็ยังมีการอัปเดตไปทั้ง OnePlus Xiaomi Oppo และ Realme ก็มีการเปิดให้อัปเดตกันในทันทีตั้งแต่มีการเปิดตัวมาเลยนะครับ อันแรกคือเพิ่มความสำคัญของการสนทนากับผู้คนครับการแจ้งเตือนประเภทการสนทนาของแอปพลิเคชันแชททั้งหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไลน์ Messenger WhatsApp นะ แล้วก็แอปพลิเคชันอื่นๆ จะถูกจัดรวมไว้ในหมวดเดียวกัน อยู่ที่ด้านบนสุดของการแจ้งเตือนเพื่อง่ายต่อการตอบกลับของข้อความครับ นอกจากนี้เรายังสามารถจัดลำดับความสำคัญของการสนทนาได้เองอย่างเป็นอิสระด้วยหากแชทไหนเป็นแชทสำคัญนะครับ ก็จะย้ายไว้ที่ด้านบนซะ จะได้ไม่พลาดนะครับ ถึงการตอบข้อความที่สำคัญ ตอบแชทได้อย่างรวดเร็วด้วยฟีเจอร์ Buttress ทำให้การแชทสะดวกคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นด้วยฟีเจอร์นี้ ช่วยให้สามารถตอบกลับแชทได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องสลับออกจากแอปพลิเคชันที่กำลังใช้งานอยู่เลยครับ ต่อมาก็คือการบันทึกวิดีโอหน้าจอได้แล้วนะครับ ในตอนนี้เนี่ย Android สิบเอ็ด มีฟีเจอร์บันทึกวิดีโอหน้าจอ ให้สามารถใช้งานกันได้แล้ว เป็นความสามารถที่ติดตั้งมากับระบบปฏิบัติการไม่จำเป็นต้องลงแอปพลิเคชันใดๆเพิ่มเติมนะครับ สามารถควบคุมการบันทึกเสียงได้อย่างอิสระทั้งในเรื่องของไมโครโฟนของตัวเครื่อง และเสียงภายในตัวเครื่อง หรือแม้จะเลือกบันทึกเสียงจากส่วนใดส่วนหนึ่งก็สามารถทำได้อย่างอิสระด้วยเช่นเดียวกันครับ เรื่องต่อมาก็คือควบคุมอุปกรณ์ทั้งหลายในเครื่องเดียว ความสามารถในการควบคุมนะครับ Smart Device แล้วก็ Smart Home ทั้งหลายนี้ที่มีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือในที่เดียวนะครับ โดยกดปุ่ม power ค้างไว้ก็สามารถควบคุมได้ ต่อไปก็คือในเรื่องของแผง Media Control รูปแบบใหม่ ควบคุมและสลับอุปกรณ์ฟังเพลงได้อย่างฉับไวมากขึ้น แผง Media Control อยู่เหนือแถบแจ้งเตือนนะครับ นอกจากจะได้รับการปรับให้หน้าตาดูดีมากยิ่งขึ้นแล้ว ยังถูกปรับนะครับ การใช้งานให้เจ๋งมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันโดยในตอนนี้เนี่ยเราสามารถสลับอุปกรณ์ฟังเพลงไปมาพร้อมๆกันได้ แล้วก็ควบคุมเสียงได้อย่างง่ายๆในที่เดียวด้วย ตัดความวุ่นวายในการใช้งานทิ้งออกไปแทบจะทั้งหมดเลยทีเดียว สำหรับใครที่มีอุปกรณ์ฟังเพลงหลายๆชิ้นก็ตอบโจทย์การใช้งานเลยครับสำหรับฟังก์ชันนี้ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การเพิ่มความสะดวกยิ่งขึ้นในเรื่องของ Android Auto ไร้สายครับ ผู้ใช้ Android 11 สามารถเชื่อมต่อกับยานพาหนะ Android Auto โดยไม่ต้องใช้สายเคเบิลอีกต่อไปนะครับ อีกทั้งยังสามารถควบคุมการนำทาง การตอบสนองกลับแชท โดยไม่จำเป็นต้องพิมพ์นะ แล้วก็เล่นเพลงโปรดของเราผ่านการสั่งงานด้วยเสียง โดยใช้ผู้ช่วยอัจฉริยะ Google Assistant เข้ามาช่วยครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือการปกป้องนะครับความเป็นส่วนตัวหรือ One Time Permission ยกระดับความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของ One Time Permission หรือการใช้สิทธิ์การเข้าถึงแบบครั้งเดียวนะครับ สามารถใช้งานกับการเรียกร้องขอสิทธิ์ในการเข้าถึงที่มีความละเอียดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไมโครโฟน กล้อง แล้วก็การระบุตำแหน่ง ซึ่งหากมีการใช้งานในครั้งถัดไปนะครับ ตัวแอปจะต้องร้องขอสิทธิ์ดังกล่าวใหม่ทุกครั้ง อีกอันหนึ่งก็คือการรีเซ็ตสิทธิ์นะครับในการเข้าถึงโดยอัตโนมัติ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Android 11 ได้เพิ่มความสามารถในการรีเซ็ตสิทธิ์ในการเข้าถึงโดยอัตโนมัติเข้ามาเมื่อมีแอปใดนะครับที่ไม่ได้ถูกใช้งานเป็นระยะเวลาหนึ่ง ระบบก็จะแจ้งเตือนการรีเซ็ตดังกล่าวขึ้นมาครับ เป็นการยกระดับความปลอดภัยขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง และมีการอัปเดตระบบผ่านทาง Google Play ไม่ต้องรออัปเดตผ่าน โอ เอส นะครับ ถัดมาคือความสามารถในการอัปเดตโมดูลความปลอดภัยและโมดูลความเป็นส่วนตัวผ่านทาง Google Play ในลักษณะเดียวกับการอัปเดตแอปทั่วไป ซึ่งได้ถูกปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นบน Android 11 ด้วย ข้อดีของมันก็คือเราสามารถอัปเดตความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวได้โดยตรงผ่านทาง Google Play ได้เลย โดยไม่ต้องไปอัปเดตผ่านทาง โอ เอส แบบที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ การอัปเดตในลักษณะนี้จะสามารถทำได้ง่ายและรวดเร็ว เป็นผลที่ดีต่อผู้ใช้และผู้ผลิตบน Android แล้วก็มีการเพิ่มความเป็นส่วนตัวแก่พนักงานในองค์กรด้วย ฝ่าย ไอ ที สามารถเข้าถึงโปรไฟล์งานแอปที่มีไอคอนกระเป๋าเอกสารของพนักงานในองค์กรที่ใช้ Android ได้โดยไม่จำเป็นต้องไปยุ่งยากกับโปรไฟล์ส่วนตัวหรือกิจกรรมใดๆบนโทรศัพท์มือถือของพนักงานไม่ต้องกลัวฝ่าย ไอ ที จะแอบส่องข้อมูลของพนักงานต่อไปนะครับ เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ใช้ Pixel สอง ขึ้นไปนะ ก็จะได้รับอัปเกรดฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาหลายรุ่นเลยนะครับ ยกเว้น Pixel รุ่นแรกที่จะไม่ได้ไปต่อนะครับ Android 11 เปิดให้อัปเดตอย่างเป็นทางการแล้วบนสมาร์ทโฟน Pixel นอกจากนี้ยังมีแบรนด์อื่นไม่ว่าจะเป็น OnePlus Xiaomi Oppo และ Realme ก็ได้รับการอัปเดตในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่จะเป็นเพียงแค่เบต้ายังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรออัปเดตทยอยเพิ่มเติมอีกนะครับ รุ่นที่ได้อัปเดตในเบื้องต้นก็คือ OnePlus แปด แปด Pro Oppo Find X เอ็กซ์ ทู Pro นะครับ Reno สาม Reno สาม Pro Realme เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro Xiaomi Mi สิบ และ Mi สิบ Pro ครับ อันนี้คือรุ่นที่ได้รับเบื้องต้นในตอนแรกนะครับ และ Samsung หรือว่าแบรนด์อื่นก็จะทยอยอัปเดตกันมาต่อๆไปนะครับ ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจของ Android 11 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆแล้วก็นี้ของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย